สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีเรื่องราวจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแก่นักเรียนนะคะ โดยที่คุณครูจะให้มาให้ความรู้ในวันนี้ก็คือ เรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามา ฟังและคิดตามคุณครูไปด้วยเลยนะคะ หนึ่ง ความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะชาติไทยของเราเนี่ยเป็นชาติไทยที่เก่าแก่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากนะคะ ตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเลยนะคะ สัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นชาติไทยของเรามีดังนี้ หนึ่ง ธงชาติและเพลงชาติไทย ธงชาตินะคะ ธงชาติเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นเอกราชของชาติไทยเรา เราเรียกว่าธงไตรรงค์ ไตรซึ่งแปลว่าสามซึ่งธงชาติของเราจะมีอยู่สามสีห้าแถบนะคะ ลำดับแรกนะคะ ได้แก่สีแดงนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ แสดงถึงความเป็นเอกราชเป็นชาติของชาติไทยเราที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ สีที่สองคือสีขาว สีขาวเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์หมายถึงศาสนานะคะ ศาสนานะคะ อันนี้นะคะ หมายถึงศาสนาของเรา คนไทยของเรานับถือศาสนาพุทธ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของประเทศคนไทยเรานะคะ ลำดับที่สามก็คือสีที่สามนะคะ คือสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยเรานะคะ พระมหากษัตริย์ไทยเราเนี่ยตั้งแต่อย่างที่ครูได้บอกไปนะคะ ตั้งแต่บรรพบุรุษมาเลยนะคะ ท่านได้กอบกู้นะคะ รักษาผืนแผ่นดินของไทยเราไว้จนมาถึง ลูกหลานของเราในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็เพลงชาติไทย เพลงชาติไทยเนี่ยนักเรียนจะได้ร้องทุกวันอยู่แล้วเมื่อนักเรียนมาโรงเรียนนะคะ แสดงถึงความเป็นเอกราชของเรา ซึ่งเราจงภูมิใจในความเป็นคนไทยของเรา เพราะว่าชาติไทยของเราเนี่ยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาตินะคะ ข้อสองนะคะ เอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยลำดับที่สองก็คือศาสนา นะคะ ศาสนาประเทศไทยของเราเนี่ย ให้สิทธิและเสรีภาพแก่ประชาชนนะคะ ในการนับถือศาสนาต่างๆนะคะ เราจะไม่มีการบังคับกันว่าคุณต้องนับถือศาสนาพุทธ นะ ไม่งั้นเราไม่ให้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยไม่ใช่นะคะ ประเทศไทยเราเปิดเสรีในการให้ประชาชนนับถือศาสนานะคะ แต่ส่วนใหญ่ประเทศไทยของเราเนี่ยประชาชนของเราเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่คนไทยของเราเนี่ย ให้ความเคารพนะคะมีมีประวัติความเป็นมาช้านานแล้วนะคะอย่างที่นักเรียนได้เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นๆนะคะอ่าแล้วก็ถึงแม้ว่าประชาชนของคนไทยเราเนี่ยไม่ได้นับถือศาสนาพุทธอย่างเดียวมีอาการนับถือศาสนาอิสลามคริสต์พราหมณ์ฮินดูนะคะแต่ทุกศาสนาสอนให้ทุกคนทำความดีปฏิบัติดีและเป็นคนดีของประเทศชาติค่ะ ลำดับที่สามนะคะพระมหากษัตริย์ไทยนะคะอันนี้ชาติไทยของเราเนี่ยก็อย่างที่ครูได้บอกนักเรียนไปว่าเป็นชาติไทยที่เก่าแก่มาช้านานมีระบอบการปกครองนะคะแบบประชาธิปไตยซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขนะคะพระมหากษัตริย์ของเราทุกพระองค์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยสมัยรัตนโกสินทร์นะคะมาเลยจนถึงสมัยเราเนี่ยนะคะคือ กษัตริย์ของเราก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะคราวนี้ พระมหากษัตริย์ไทยของเราเนี่ยตั้งแต่บรรพบุรุษของเรามาเลยนะคะท่านได้ทำนุบำรุงประเทศรวมถึงศาสนาแล้วก็ปกครองประชาชนของท่านด้วย หลักทศพิธราชธรรมนะคะ ด้วยพระบารมีของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นี้นะคะทำให้คนไทยของเราเนี่ยอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ปราศจาก ข้าศึกมารุกรานประเทศเราซึ่งจะไม่เหมือนกับต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเราจงภูมิใจที่เราเกิดเป็นคนไทยเป็นลูกหลานของคนไทยเราก็ต้องทำตัวและปฏิบัติตนให้ดีนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีและก็เติบโตในสังคมที่ดีต่อไปค่ะค่ะลำดับที่สี่นะคะภาษาไทยและอักษรไทยนะคะ ภาษาไทยและอักษรไทยเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะนักเรียนทราบไหมคะ ใครเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมานะคะคิดได้ไหมคะอ่า ไม่เป็นไรค่ะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะอ่าภาษาไทยและอักษรไทยของเราเนี่ย ผู้ที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะท่านได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยไว้นะคะและก็ให้ลูกหลานของเราได้นำกลับมาใช้ในจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเพราะนั้นเราก็จงควรภูมิใจและก็ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะซึ่งภาษาไทยของเราเนี่ยมีมาช้านานและคนไทยของเราก็ เป็นให้ความสำคัญและเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะอ่าละค่ะวันนี้นะคะ ครูก็นำความรู้มาให้นักเรียน ได้เรียนกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือสังคมนะคะหน้าสองร้อยสิบแปดและสองร้อยสิบเก้านะคะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ